ทุกท่านครับ ตอนนี้พามาดูแล้วก็เดินชมภายในบูธของ MG ภายในงาน Motor Expo นะครับ ภายในงานนะครับ MG ก็ขนยานยนต์หลากหลายรุ่นนะครับ ที่เอามาโชว์ภายในสุดสัปดาห์นี้ แล้วก็แน่นอนว่าการโชว์ของ MG นั้นก็มีไฮไลท์อยู่หลากหลายนะครับ เดี๋ยวเราจะพาทุกท่านไปดูว่าภายในบูธ MG นั้นมีอะไรที่น่าสนใจบ้างนะครับ จอดเด่นเป็นสง่านี่ครับสปอร์ตโรดสเตอร์คันนี้เป็นตัวคลาสสิกของ MG สวยงามมากเห็นไหมนะครับ ซึ่งมันก็จะล้อไปกับรถคันสีแดงที่จอดอยู่ตรงกลางนะครับ นั่นเป็น Cyberster นะครับ ตัวที่เป็นสปอร์ตโรดสเตอร์ที่เป็น EV ล้วนนะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราจะได้พาทุกท่านไปชมรายละเอียดพร้อมๆกันในคลิปนี้นะครับ แต่ก่อนอื่นไปดูกันครับว่า MG เขาเอาอะไรมาโชว์บ้างนะครับ คันที่จอดอยู่ตรงนี้ครับ นี่เลย นี่เป็น EV แบบ Fastback นะครับ 5 ประตู New MG ES ครับ ตัวนี้ก็ทำการตลาดมาสักระยะหนึ่งแล้ว เปิดตัวที่เป็น minor change ไปเมื่อราวๆปีก่อนนะครับ ราคาอยู่ที่ 959,000 บาทนะครับ ใครที่สนใจสามารถที่เข้ามาชมภายในงานได้นะครับครับ การตกแต่งนี้ก็เป็นหนึ่งในตัวที่เอามาโชว์นะครับ นี่เป็น MG EP Plus นะครับ ก็จะเห็นได้ว่าเขาก็จะพยายาม display นะครับ แล้วก็ตกแต่งให้เราได้เห็นว่าไอตัวรถของพวกเขาเนี่ยสามารถที่จะตกแต่งออกมาได้ในรูปแบบไหนบ้างนะครับ มานี่ครับ MG EP Plus เนี่ยราคาแค่เพียง 771,000 บาทเท่านั้นเองนะครับ เป็นเจ้าของได้ง่ายมากนะครับมาเดี๋ยวพาไปดูต่อ มาเลยครับ กับ Hot Deal ของพวกเขาครับ ก็มาจอดอยู่ตรงนี้ครับ คันนี้สีขาว New MG HS นะครับ ราคาไม่แรงแล้วก็เป็น SUV ที่น่าสนใจแล้วก็ขับมันมาก ๆ นะครับ MG HS คันนี้นะครับ 1,89,000 บาทนะครับ สามารถที่จะเข้ามาจับจองแล้วก็ดูถ้าใครสนใจรถยนต์ MG ครับ ที่บูธ MG มีโปรโมชั่นมากมายครับ และถ้าใครมองหายานยนต์ไฟฟ้าที่เป็นสุดยอดรถยนต์แห่งปีนะครับ นี่คือ EV แห่งปีนะครับ สุดยอด EV Thailand of Car of the Year นะครับในปี 2023 นะครับ โดยสมาคมผู้สื่อข่าวยานยนต์แห่งประเทศไทย นี่คือ New MG4 นะครับ รถไฟฟ้าขับหลัง ขับดี ขับสนุกมากนะครับ และด้านหลังครับคือไฮไลท์ของ MG ภายในงาน Motor Expo ครั้งนี้นะครับ นี่คือ MG Cyberster นะครับ ซึ่งเป็นรถยนต์ Roadster EV นะครับ ต้องบอกว่าเป็นหนึ่งในน่าสนใจมากนะครับ เราจะเห็นรูปทรงที่คลาสสิก แต่ว่ามาในรูปแบบยุคใหม่ก็คือ EV แล้วเปิดให้จองเรียบร้อยแล้วสำหรับสิทธิ์ในการเป็นเจ้าของสิทธิ์ในการซื้อนะครับ ขณะเดียวกันนะครับ ในปีหน้าจะสามารถส่งมอบได้ ส่วนราคายังต้องรอลุ้นไปพร้อมๆกันครับ และด้านหลังของผมครับนี่คือรถไฟฟ้าที่เป็น SUV สุดล้ำนะครับเป็นความร่วมมือของ MG กับ Alibaba นะครับ ยังไม่ได้จำหน่ายอย่างเป็นทางการนะครับแต่ก็กำลังจะเปิดตัวทำการตลาดในประเทศไทยในเร็วๆนี้นะครับสำหรับอนาคตนี่คือ IMLS6 นะครับรายละเอียด และรูปร่างหน้าตาจะเป็นอย่างไรครับเดี๋ยวจะพาไปดูรอบคันเลยครับ เป็นไงบ้างครับสำหรับไฮไลท์ 2 คันนี้ครับในบูธ MG ครับก็คือ Cyberster แล้วก็ IMLS6 ที่เอามาจอดโชว์ภายในงานนี้ครับเปิดจองไปเรียบร้อยแล้วสำหรับสิทธิ์ในการซื้อของ Cyberster ที่จอดอยู่ข้างๆผมเนี่ยครับล้ำมากโคตรเฟี้ยวนะครับส่วนบูธ MG นอกจากเบื้องต้นที่ได้เล่าให้ฟังนะครับแล้วก็เดี๋ยวพามาชมนี่ก็คือหนึ่งในรถยนต์ที่เป็น EV นะครับรถตู้ไฟฟ้าของพวกเขาสวยงามมากครับ New Maxus 9 ทำการตลาดมาแล้วระยะหนึ่งครับแล้วก็ได้รับความสนใจจากผู้ใช้รถยนต์ชาวไทยเยอะมากๆนะครับ ไป เดี๋ยวพาไปดูอีกนะครับนี่ครับเห็นไหม MG เนี่ยได้รับความสนใจจากผู้เข้าชมงานเยอะมากจริงๆนะครับ นอกจากรถใหม่แล้วก็ยังมีรถที่เปิดตัวก่อนหน้านี้ซึ่งเป็นตัวขายของพวกเขาด้วยนะครับ จอดโชว์อยู่ตรงนี้ครับ MG ZS EV นะครับก็เป็นหนึ่งในรถยนต์ไฟฟ้า Pure Electric ของ MG นะครับนี่คือ MG5 หรือว่า MG5 นั่นเองครับรถยนต์ซีดานตัวเริ่มต้นของคนที่อยากเป็นเจ้าของรถยนต์ได้ง่ายโดยที่ไม่ต้องจ่ายในราคาสูงมากนักนะครับ และนั่นครับคือทั้งหมดของบูธ MG ภายในงาน Motor Expo ในปี 2023 นะครับที่ผมเก่าวิโรจน์พงษ์และทีมงาน Autohours ได้นำมาฝากทุกท่านครับตอนนี้ลาไปแล้วสวัสดีครับ
Get out.